ตอนที่ 8 นางกาติยานี เอตทัคคะในฝ่ายผู้เลื่อมใสอย่างมั่นคง นางกาติยานี เกิดในกุกันครนคร เป็นผู้ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่เด็ก นางมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่านางกาลี ซึ่งเป็นคนเมืองเดียวกัน ในคืนหนึ่งที่พระโสนกุติกันนเถระกำลังแสดงธรรมโปรดโยมมารดา ทำให้มารดาของท่านเป็นโสดาปัตติผลถึงอรหันตมรรค ซึ่งทั้งนางกาติยานีและนางกาลีได้ฟังธรรมในครั้งนั้นด้วย คืนหนึ่งได้มีโจรประมาณ 900 คน ได้วางแผนขุดอุโมงค์จากมุมกำแพงของตัวเมือง และได้ขุดมาถึงบ้านของนางกาติยานี ส่วนหัวหน้าโจรนั้นได้มาสอดแนมดูลาดลาวที่พุทธบริษัทที่มีผู้คนจำนวนมากกำลังฟังธรรมอยู่ ก็เกิดความสงสัยว่าคนพวกนี้มาประชุมกันด้วยเรื่องอะไรกันที่นี่ และหัวหน้าโจรก็ยืนใกล้กับนางกาติยานีพอดี
เดี๋ยวเธอกลับไปเอาน้ำมันตะเกียงที่บ้านมาเติมเทียนในนี้หน่อยนะ เดี๋ยวจะไม่มีแสงสว่างในโรงธรรม ผู้คนจะมองไม่เห็นกัน
เจ้าค่ะนายหญิง
เมื่อนางทาสีกลับไปถึงบ้านก็พบกลุ่มโจรขุดอุโมงค์เข้ามาขโมยของที่บ้านของนางกาติยานี ด้วยความที่นางตกใจ ก็เลยไม่ได้เอาน้ำมันตะเกียงไปด้วย และแจ้งนางกาติยานีให้ทราบว่าโจรขึ้นบ้านแล้ว
นายหญิงเจ้าคะ ตอนนี้โจรกำลังขุดอุโมงค์มาขโมยของที่เรือนเราเจ้าค่ะ
แย่แล้วล่ะสิ แต่ก็เอาเถอะ ถ้านางเชื่อคำพูดของนางนั่นแล้วกลับไป ข้าก็จะฆ่านางเสียด้วยดาบของข้านี่แหละ แต่ถ้านางยังคงฟังธรรมอยู่ที่นี่แล้วก็ ข้าก็จะไว้ชีวิตและคืนของที่ขโมยของนางทั้งหมดให้ ไหนขอดูหน่อยสิ ชะตาเจ้าจะขาดหรือไม่นางกาติยานี
เจ้าอย่าเอะอะเสียงดังไป มันเป็นเรื่องปกติที่โจรจะขึ้นบ้าน และเลือกขโมยของที่จำเป็น ที่พวกมันเห็นว่ามีประโยชน์และมีค่าเท่านั้นแหละ ก็เหมือนเวลาตอนที่ฉันไปฟังธรรม เวลาแบบนี้หายากยิ่งนัก เจ้าอย่าทำลายเวลาที่ฉันฟังธรรมเลย
อะไรกันนี่ สตรีผู้นี้ช่างมีความเลื่อมใสในธรรมอย่างมั่นคงจริงๆ การที่ข้าได้ลักขโมยของนางในวันนี้ อาจทำให้เราโดนธรณีสูบเข้าสักวันหนึ่งก็ได้ โอ้หนอ พวกเรานี่กำลังทำกรรมหนักอยู่หรือ หัวหน้าโจรได้กลับไปสั่งให้ลูกน้องทั้งหมด900คนคืนของที่ขโมยมาจากบ้านของนางกาติยานีทั้งหมดและพากันมายืนฟังธรรมที่ข้างหลังพุทธบริษัทนั้น เมื่อจบการเทศนาของพระเถระแล้วนางกาติยานีก็บรรลุเป็นโสดาบัน ครั้นในตอนเช้านั่นเองหัวหน้าโจรได้พาลูกน้องทั้งหมดมากราบเท้าขอขมากับนางกาติยานีอุบาสิกาพร้อมกับพูดอ้อนวอนว่า ขอท่านโปรดให้อภัยในสิ่งที่พวกข้ากระทำลงไปด้วยเถิดท่านหญิง
อะไรกันนี่ พวกท่านทำอะไรผิดต่อฉันหรอ
เมื่อคืนข้าได้ให้ลูกน้องของข้าขุดอุโมงค์มาขโมยของที่บ้านของท่าน และข้ายังได้คิดที่จะฆ่าท่านด้วยถ้าท่านกลับมาที่บ้านในคืนนั้น แต่ด้วยศรัทธาและความมั่นคงในพระธรรมของท่าน ทำให้ข้านั้นกลับใจสำนึกผิดเพราะข้ากำลังทำกรรมหนักที่ข้าคิดที่จะทำร้ายท่าน
เรื่องเมื่อคืนนี้เองหรอ เอาเถอะ พวกท่าน ทรัพย์สินของฉันไม่ได้หายไปไหน ท่านเองก็ไม่ได้ฆ่าฉันจริงๆ และท่านสำนึกผิดจริง ฉันยกโทษให้พวกเจ้าทั้งหมด
ตัวข้านั้นอยากแสดงความจริงใจ ว่าข้านั้นสำนึกผิดแล้วจริงๆดังนั้นแล้วถ้าท่านให้อภัยเราได้โปรดเถอะแม่นางพาพวกเราทั้ง900คนไปบวชที่สำนักของพระโสนกุติกันนะเถระด้วย และแล้วนางกาติยานีก็ได้ทูลกับพระเถระเพื่อให้เหล่าโจรที่กลับใจมาบวชในสำนักตามต้องการเหล่าโจรพวกนั้นที่ได้บวชก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ผลทั้งหมด900คนในครั้งที่พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่วิหารเชตวันมหาวิหารเมื่อทรงสถาปนาอุบาสิกาทั้งหลายในตำแหน่งต่างๆแล้วได้พิจารณาปรารถนาความศรัทธาอันเลื่อมใสอย่างแน่นแฟ้นในพระรัตนตรัยของนางกาติยานีอุบาสิกาแล้วทรงสถาปนาแต่งตั้งนางไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะผู้เลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในฝ่ายผู้เลื่อมใสอย่างมั่นคง คุณธรรมของนางกาติยานี นางกาติยานีแม้ว่าจะไม่ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าโดยตรงแต่นางก็ฟังธรรมจากพระโสนกุติกันนะเถระจนบรรลุเป็นโสดาบัน คุณธรรมของนางที่เห็นได้ชัดจากเรื่องนี้คือ สัมมาสมาธิ ในการฟังธรรมทุกครั้งของนาง นางจะตั้งใจฟังโดยไม่คิดอย่างอื่นในหัว แม้โจรจะขโมยของที่บ้านของนาง ก็ไม่ได้ใส่ใจหรือยึดติดต่อสิ่งของ และฟังธรรมของพระเถระด้วยจิตที่จดจ่อไม่ฟุ้งซ่าน จนหัวหน้าโจรต้องกลับใจในความใฝ่ธรรมของนางนั่นเอง